เคล็ดลับการย้อมผมด้วยสมุนไพรจากธรรมชาติค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ ซึ่งตัวพี่ป้อเองนะคะ ก็เป็นคนที่ผมหงอกก่อนวัยนะ อายุ 20 ปลายๆก็มีผมหงอกแล้ว ก็เลยต้องย้อมผมบ่อยมาก ทำให้แบบผมนะเสียแห้ง ผมร่วงเยอะเต็มพื้นเลย เราจะทำยังไงเนาะทำให้ผมเราเนี่ยมีสุขภาพดีไปพร้อมๆกับการย้อมผม เพราะว่าไม่อยากจะออกสังคมด้วยผมหงอกเป็นนางพญาผมขาวใช่ไหมคะ พี่ป้อก็เลยคิดค้นสมุนไพรที่ย้อมผมแล้วก็บำรุงผมไปในตัวเดียวกัน นั่นก็คือตัวนี้นะคะ Artisan Natural Hair dye ค่ะ บอกเลยนะคะว่ามันดีมากๆ เพราะว่าในส่วนผสมของมันก็จะมีทั้งสารสกัดจากใบบัวบก สารสกัดจากเทียนกิ่ง ชาเขียวกระเมง แล้วก็ทองพันช่างก็เป็นสารสกัดแบบหลักๆเท่านั้นเองแต่จริงๆอ่ะมันมีมากกว่านี้อีก ในกล่องนี้ถ้าเปิดออกมาก็จะมีทั้งหมด 3 ซอง แล้วก็อีก 1 ซองเล็กๆก็คือถุงมือค่ะในซองนี้นะส่วนของผงแล้วก็เป็นส่วนของน้ำสมุนไพรค่ะ อันนี้ไม่ใช่พวกไฮโดรเจนอะไรที่เป็นเคมีที่กัดผม แต่ว่ามันเป็นสารสกัดค่ะ พี่ป้อเนี่ยสกัดมาเรียบร้อยแล้วเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพดีที่สุด จะช่วยทำให้ทั้งย้อมผมปิดผมหงอกได้ดี แล้วก็ยังเป็นการดีท็อกซ์เส้นผมแล้วก็หนังศีรษะจากสารเคมีเก่าๆที่มันติดอยู่บนหนังศีรษะทำให้มันออกไป บางท่านนะย้อมผมจนลืมไปเลยว่าตัวเองอ่ะผมเริ่มล้านจากการที่ย้อมผมมากๆนั่นเองนะคะ ก็เลยอยากให้ใช้เป็นตัว natural hair dye โดยอันเนี้ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ย้อมผมจากธรรมชาติแท้ๆ ดังนั้นวิธีการใช้เราผสมแล้วหมักบนเส้นผมใช้เวลาในการหมักถึง 3-6 ชั่วโมง อันนี้บอกเลยว่ามันใช้เวลานาน เพราะว่ามันมาจากธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ที่มันย้อมแป๊บเดียวหรือว่าแชมพูบอกว่าจากธรรมชาติที่แบบโหสระผมปุ๊บผมดำเลยค่ะ อันนั้นบอกเลยค่ะว่าเขาเพียงแค่ใส่ตัวธรรมชาติเนี่ยเข้าไปนิดหน่อยเป็นการเคลมเฉยๆ ที่สำคัญที่ทำให้ย้อมผมแล้วติดนะคะก็เป็นพวกเคมีค่ะ แต่อันนี้นะมันเป็นธรรมชาติแท้ๆค่ะ เวลาที่เราย้อมผมก็ให้เราหมักลงไปให้ติดหนังศีรษะเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นการย้อมโดยการเติมโคนก็อาจจะเติมแค่ตรงบริเวณโคนก็ได้ค่ะ แล้วก็ครอบผมด้วยหมวกที่คลุมผมนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดท่านไหนทำที่ร้านมีตัวอบไอน้ำก็สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของการย้อมผมได้ค่ะสัก 20 นาทีค่ะ จากนั้นเวลาผ่านไปประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงเราก็เช็คผมเนี่ยมีการติดของสีดีแล้วนะคะ ค่อยล้างออกค่ะ สระผมได้เหมือนกับการสระผมปกติเลย แล้วก็ค่อยใช้ตัวนี้ก็คือ เป็น Artisan Hair Treatment ค่ะ ก็หมักผมทิ้งไว้สัก 5 นาทีถึง 10 นาทีในการช่วยทำให้ผมนุ่มมากขึ้น มีกลิ่นที่หอมขึ้นด้วยค่ะ แต่สำหรับท่านที่แบบว่าไม่ว่างอยากทำทุกขั้นตอนไปพร้อมกันถามว่าทำได้ไหม ถ้าท่านไหนที่มีหนังศีรษะที่ไม่มันจนเกินไป เราไม่ต้องสระผมก่อนก็ยังได้ ก็ให้หมักผมนะคะ โดยการผสมตัวผงแล้วก็ตัวน้ำสมุนไพรเนี่ยค่ะ เข้าด้วยกันคนให้เข้ากันก่อนจนเป็นเนื้อเนียนเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ค่อยเติม Artisan Treatment ลงไปคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ค่อยทาหมักลงบนผมแบบเดิมเลยค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ การย้อมผมด้วยผลิตภัณฑ์ย้อมผมจากธรรมชาติโดยเฉพาะ Artisan Natural Hair dye เรียกได้ว่าเป็นครีมย้อมผมที่ดีมากๆเลยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปใช้เคมีที่อันตรายต่อทั้งเส้นผมและหนังศีรษะต่อสุขภาพของเราแนะนำให้ใช้เป็น Artisan Natural Hair dye ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ